สวัสดีครับ ผมนาย Thodsapak BOONJARAT รหัสนิสิต 6410504985 นะครับ จะมาต่อตรงการอธิบายโค้ดคร่าวๆนะครับ โดยการทำงานของโค้ดนะครับ จะมีฟังก์ชันหลักๆ ตามนี้นะครับ จะมี System มี Control มี Location มี Run 1 Run 2 Run 3 ก็เคลียร์นะครับ โดยเริ่มที่ System นะครับ จะเป็นการตัวเปิดระบบนะครับ ซึ่งกดไปแล้วจะมีไฟ LED แสดงผลสถานะนะครับ ซึ่งเป็นแบบ toggle นะครับ ถ้ากดอีกที มันก็จะดับ กดอีกทีมันก็จะติดนะครับ โอเค หลังจากที่ผมกดตัวเริ่มต้น start system ก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันการทำงานของ location นะครับ โดยมี location ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน ก็เลือกเอาอย่างใดที่หนึ่งนะครับ พอเรากดทั้งสองปุ่ม มันก็จะมาตรงกับการทำงานของ run 1 run 2 run 3อยู่ที่ว่าเราจะเลือกการทำงานตรงไหนนะครับผมโอเค ถ้าผมกดสถานที่แรกนะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จน detect เท่ากับ2นั่นก็แปลว่ามันเจอแถบดำตัวครั้งที่2นะครับ มันก็จะหยุดนะครับผม แล้วก็จะส่งเสียงสัญญาณเตือนให้ผู้รับได้รับทราบนะครับผม โอเค ซึ่งตัวการทำงานพวกความเร็วอะไรพวกนี้จะอยู่ในตรงของตัวของตรง control นะครับ จะเป็นการอ่านเซ็นเซอร์มานะครับผม อ่านเซ็นเซอร์ตัวจับแสงมา ซึ่งมันก็จะ vary ตามค่าพวกนี้ที่ตั้งไว้ ซึ่งค่าก็จะมีเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขการทำงานอยู่ว่าต้องแบบว่าต้องเปิด System ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องเลือกสถานที่ก่อนถึงเซนเซอร์ถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าตัว finish locate ก็คือถึงที่หมายแล้ว ผมจะสั่งให้มันเป็น1ซึ่งมันก็ไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้เป็น0ก็จะหยุดอ่านเซนเซอร์ชั่วคราวก่อนนะครับผม พอถึงสถานที่หมายแล้วก็จะไปอธิบายของเคลียร์นะครับ เคลียร์จะมีดังนี้ครับ ถ้าผมกดปุ่มเคลียร์ มันก็จะไปทำการตั้งค่าเซตสถานะต่างๆนะครับ เพื่อให้มันมาเข้ากับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถกลับไปถึงที่หมายนะครับผม แล้วก็ทำการรีเซ็ตระบบรอการทำงานเริ่มต้นใหม่นะครับขอบคุณครับ